ครับผม อาชีพขายผลไม้เนาะครับเนาะ กะหลายอย่างครับผม กว่าสิเสร็จนี่กะ โอ้ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบอยู่ครับ กว่าสิล้าง กว่าสิปอกเนาะครับเนาะ สู้กันไปครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกันเนาะครับเนาะ หลายอย่างอยู่ครับผม เสริมๆกันไปครับ การขายก็บ่ได้คือเก่าดอกครับ เงียบเติบอยู่ครับ เรามีผลไม้สลัดเสริมนะครับเนาะ สลัดผักผลไม้ครับผม ขายบ่แพงครับผม 30 บาทเนาะครับเนาะ แซ่บๆครับพี่น้อง พูดอะ เสริมๆกันไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่หงส์นะครับเนาะ วันนี้สิมา หลังจากที่พาพี่น้องไปเที่ยวตลาดมาเนาะครับเนาะ วันนี้ก็สิพามาเบิ่งการจัดผลไม้ใส่รถเข็นเนาะครับเนาะ ใส่รถพ่วงนะครับเนาะ สิได้นำออกไปขายนะครับเนาะ อยู่สถานที่ขายนะครับเนาะ ก็มีหลายอย่างอยู่ครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งครับผม มะม่วงนะครับผม มะม่วงแก้วขมิ้น อันนี้บ่ได้ใส่สีนะครับ มันเหลืองเองนะครับเนาะ เหลืองธรรมชาติครับผม เมื่อกี้ก็มีเคล็ดลับการปอกมะม่วงบ่ให้มันแหล่มันดำนะครับเนาะ แล้วมีมันแก้วครับผม แคนตาลูป มะละกอ ชมพู่ ฝรั่งบ๊วย มื้อนี้มีแต่ฝรั่งบ๊วยนะครับ ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับเนาะ นี่ก็เป็นสูตรที่มีอยู่ในคลิปอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ไปเปิดคลิปการทำฝรั่งแช่บ๊วยดูนะครับเนาะ ก็จะมียำมะม่วงครับผม มีแบบสูตรสำเร็จเนาะครับเนาะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงยำ มีน้ำปลาหวาน แล้วก็มีเครื่อง มีหอมเนาะครับเนาะ สำเร็จ มีกล้วยต้มครับผม มีกล้วยต้มครับผม ต้มกล้วยจั่งใดบ่ให้ฝาด เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิมีคลิปเนาะครับเนาะ แล้วก็มีส้มโอครับ ส้มโอ มีส้มโอหวานๆ แล้วก็มะเขือเทศนะครับเนาะ มีฝรั่ง มีแอปเปิ้ลนะครับเนาะ ไปเบิ่งการจัดกันเลยครับผม
ไทบ้านเอิ้นข้อยว่าบ่าวขี้คร้าน ตะเว็นแยงตาก็ยังบ่ตื่น ไปทางใดก็มีแต่คนเว้าพื้น หมดมื้อหมดคืนหาเลาะกินแต่เหล้า เว้าเรื่องผู้ สาวเขาบ่สนใจดอกเด้อ ย้อนข่อยมันเป็นผู้บ่าวทรงเซอเซอเขาเลยบ่อยากเจอ คนพอส่ำนี้ เป็นผู้บ่าวอินดี้หาเลาะตีไก่ ขี่มอเตอร์ไซค์หาเซินอ้อมบ้าน เวียกงานบ่สร้างไทบ้านเอิ้นบักขี้คร้าน ก็ซ่างแล้วข่อยบ่ได้สนใจ หาเลาะกินเหล้านำหมู่เด็กน้อย งานบุญบ้านใดหมู่ข่อยก็พากันจวด มือกำคอขวดบักม่วงเข้าเพียวเพียวบ่ได้สนใจผู้ใดดอกเด้อ ไทบ้านเขาสิว่าจั่งใด ข่อยก็บ่เคยสนใจ ในใจก็บ่เคยมีไผ บ่คิดว่าสิมีผู้ใด ผู้สาวเห็นก็บ่อยากเข้าใกล้ หรือเขาเห็นข่อยละเป็นคนจั่งใด อยากให้หมู่เจ้าละได้ลองเปิดใจ ตื่นเช้ามาข่อยมักล้างหน้าไก่พุ้นเด้ เป็นใดหมู่เจ้าว่า คือบ่มีผู้ใดมามักกูแน่วะ เอ้า จวด เป็นผู้บ่าวอินดี้หาเลาะตีไก่ ขี่มอเตอร์ไซค์หาเซินอ้อมบ้าน เวียกงานบ่สร้างไทบ้านเอิ้นบักขี้คร้าน ก็ซ่างแล้วข่อยบ่ได้สนใจ หาเลาะกินเหล้านำหมู่เด็กน้อย งานบุญบ้านใดหมู่ข่อยก็พากันจวด มือกำคอขวดบักม่วงเข้าเพียวเพียวบ่ได้สนใจไผดอกเด้อ เป็นผู้บ่าวอินดี้หาเลาะตีไก่ ขี่มอเตอร์ไซค์หาเซินอ้อมบ้าน เวียกงานบ่สร้างไทบ้านเอิ้นบักขี้คร้าน ก็ซ่างแล้วเนาะ บ่ได้สนใจผู้ใดเด้อครับ หาเลาะกินเหล้านำหมู่เด็กน้อย งานบุญบ้านใดหมู่ข่อยก็พากันจวด มือกำคอขวดบักม่วงเข้าเพียวเพียวบ่ได้สนใจไผดอกเด้อ มือกำคอขวดบักม่วงเข้าเพียวเพียวบ่ได้สนใจผู้ใดดอกเด้อ
ครับผม กะเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องมาย่างเบิ่งอีกจักรอบเนาะครับเนาะ หลังจากที่นั่นแหละครับ ที่พาพี่น้องไปตลาดเนาะครับเนาะ ไปเที่ยวตลาดผลไม้กัน กะเฮาก็ได้วัตถุดิบมา เฮาก็มาแปรรูปเนาะครับเนาะ ส้มโอ กล้วยต้มนะครับผม สับปะรด หวานหวานนะครับ แซ่บๆ นะครับ มาปอกแล้วก็เฮาก็ล้างแต่เกลือเนาะครับเนาะ แตงโมครับผม นี่เห็นไหมครับ เฮาปอกแล้วก็ผ่า อ๋อ ผ่าแล้วเฮาก็ปอกเปลือก <laughs> โอ้ พ่อค้าเนาะ ครับผม นี่ครับ แคนตาลูป มะละกอ ครับผม มีแอปเปิ้ล ฝรั่งเนาะครับเนาะ ชมพู่ครับเนาะ ก่อนเฮาสิออกไปขาย เฮาก็เติมน้ำแข็งเนาะครับเนาะ เติมน้ำแข็ง หวานเย็นแล้วครับ ชื่นใจนะครับเนาะ ฝรั่งแช่บ๊วย ครับผม อาชีพขายผลไม้เนาะครับเนาะ กะหลายอย่างครับผม กว่าสิเสร็จนี่กะ โอ้ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบอยู่ครับ กว่าสิล้าง กว่าสิปอกเนาะครับเนาะ สู้กันไปครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนเลยครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คน ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกันเนาะครับเนาะ หลายอย่างอยู่ครับผม เสริมๆ กันไปครับ การขายก็บ่ได้คือเก่าดอกครับ เงียบเติบอยู่ครับ เรามีผลไม้สลัดเสริมนะครับเนาะ สลัดผักผลไม้ครับผม ขายบ่แพงครับผม 30 บาทเนาะครับเนาะ แซ่บๆ ครับพี่น้อง พูดอะ เสริมๆ กันไปครับพี่น้อง ครับผม ก็ขอบคุณเนาะครับเนาะ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวยุ้ยหงส์ชุมแพก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าก็อาจจะมีคลิปดีๆ นะครับเนาะ มานำเสนอใหม่เนาะครับเนาะ เคล็ดลับนิดๆ หน่อยๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ ครับผม